นี่ชื่อเดวิดครับ เป็นนักศึกษาที่ไทยครับ
เธอเขาบอกว่าคนเยอรมันจริงปะ
จบเลยเนาะ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ไม่เคยมีใครบ่น
อุ้ย
Me llamo Fabi.
เธออายุเท่าไหร่
เคยมี ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองทำเป็นเหรอ
อืมตั้งแต่เด็กเลย ถูกใจทุกคนนะ ชอบ outdoor
อุ้ย
เออตั้งแต่มาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกว่าผู้หญิงที่ไทยเงียนกว่าคนเยอรมัน
อืม
กูเป็นผู้ชายกูยังไม่ได้เนียนอยากทุกวันทุกวันทุกคืนสามสี่ห้าครั้งควยเจ็บเลย
เจ็บเลยเหรอ
เออเจ็บเลย
หรอ
เพราะที่ไทยมันเล็กไง
ที เอส พี BROTHER ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโคย ที่ล้างแล้วโคยไม่เสียรสชาติ
สวัสดีครั
ค่ะ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่ง
เอ้
ผมโทนี่ต้นครับ
นี่ชื่อเดวิดครับ เป็นนักศึกษาที่ไทยครับ
อุ้ย
เอ้ยน้องเดวิดนี่เอง
น้องเดวิดมีค่าเทอมหรือยัง เขารวยกว่าพวกเราอีกทีเดียวเธอชื่ออะไร
ซอมบี้ค่ะ เคยโดนแทงมาหลายตีแต่ไม่เคยตายค่ะ
เดวิดเป็นคนประเทศอะไรครับ
เป็นคนประเทศเยอรมัน เยอรมัน
เฮ้ย
อุ้ย
ต้นน่ะเป็นไทเปนะ
ทำไม
ไทเปกับเยมันไง ก็อยู่คู่กัน
อะไรวะ งงปะ
อ่างง
พวกนี้มันเกิดไม่ทันมุกกูไง
เดวิดเดวิดมาอยู่ไทยนานยัง
เกือบสามปีแล้ว
เธอเขาบอกว่าคนเยอรมันไปแย่จริงปะ
จบเลยเนาะ <laughs> ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนวะ
แล้วทุกคนเพื่อนฉันทุกคนที่แบบมีแฟนเยอรมันเขาบอกว่า
อ่า อ่า
ผัวตัวใหญ่มากเราอยากรู้ว่าเธอใหญ่ปะ
เออ
<laughs> นี่ไงคำถาม ก็ได้อยู่นะ ไม่เคยมีใครบ่น
อุ้ยจริงเหรอเธออายุเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองทำเป็นเหรอ
อืมทำเป็นโหตั้งแต่เด็กเลย
อืม อุ้ยเวลามีเซ็กอะเขาแบบรุนแรงหรือว่าแบบ
ก็ชอบทั้งสองนะ ชอบเลิมเบาๆ สบายแบบ
อ่า
เฟียแฟนอะไรเนี้ยก็ชอบนะต่อก็ย่าน่าเบื่อ
อ่า
ก็เอาแรงๆได้ ชอบ outdoor
อุ้ย
ไม่ต้นกับมี่
ชอบมันตื่นเต้นดี
เคยเอาดอในกรุงเทพปะ
เคยเอาดอในกรุงเทพปะ
ในกรุงเทพไม่เคยแค่ระเบียง
หรอ เรารู้จักหลายที่เลยนะ
อ่ะฮะ
แล้วถ้าเกิดเอาดอในประเทศไทยเคยปะ
เคย เคย
จังหวัดอะไร
ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวแม่ฟัง
ไม่ไม่มีซับเยอรมันแม่ฟังไม่ออกหรอก
เขาบอกว่าคนประเทศนี้ชอบอะไรแปลกๆจริงปะ
ก็ อืม ก็ชอบชอบแปลกๆ ชอบชอบที่มันตื่นเต้นอ่ะ
แปลก อะไรคือตื่นเต้นสำหรับเธอ
ก็ outdoor ไง มันก็ตื่นเต้น มันก็อาจจะมีคนเห็นก็ได้อะไรเนี่ย
มีมีอะไรมากกว่านี้ปะตั้งแต่เอ่อมาอยู่ไทยเคยเจอคนไทยที่รู้สึกว่า แปลกจังวะ
เออตั้งแต่มาอยู่ที่ไทยก็รู้สึกว่าผู้หญิงที่ไทยเงียนกว่าคนเยอรมัน
อืม
กูว่านี่เรื่องจริง
เออกูมาเจอคนแล้วเขาแบบเดวิดอยากทำอะไรอ่ะ
เออ
อยากทำอะไร โอ้อยากนอนเหรอ นอนไม่ได้ เราอยากทำอะไร ก็ทำไม่ได้หรอแต่แบบกูเป็นผู้ชายกูยังไม่เงี่ยงเขาเขามึงเลย น่ารำคาญชิบหาย อยากทุกวันทุกวันทุกคืนสี่ห้าครั้งโอ้ควยเจ็บเลย
เธอเธอไหวถึงสี่ห้าน้ำเลยเหรอ
ไม่ไอ้ก็บอกไม่เอาแล้วมันเจ็บไง
เราเจ็บเหรอ
เออที่ไทยมันเล็กไง
แสดงว่าบางอันนี้บ่เคยมาแถวพระรามเก้าอ๋อ
เธอไม่เคยเจอบานๆเหรอชอบไหม
ยังไง
ใหญ่ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่เคยเจออ่ะ
แสดงว่ายูยังไม่เคยมาแถวบ้านไอ
สเปคชอบชอบคนแบบไหน
ชอบคนน่ารักตัวเล็ก
หรอ
น้อย
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตัวเล็กเลยอะ
กูตัวมาเริ่มเลย ชอบคนแบบสีสีผิวแบบผิวสีล่ะ
ๆไม่ ได้หมด ก็ไม่ไม่แคร์ไม่เลียได้ทุกสีเลย
ใส่ถุง โอ้ย ปกติใส่ถุงไหมเวลา
ใจดิประสบการณ์ไม่ดีตอนไม่ได้ใส่
ทำไมอ่ะ
จริงทำไมอ่ะ
ก็มันอันตรายไงบายได้
แต่มันเสี่ยวนะ
ก็ใช่จริง
อ๋อมัน
เราปลอดภัยสดกับเราไหม
ง่าย ติด เดี๋ยวติดจากไอ
ไม่เป็นไรเรายอม อยู่ตอนอยู่เยอรมันเราฮอตขนาดนี้ไหม
ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเยอรมันเขาไม่ได้แสดงแบบนั้นนะ ไม่ได้แสดงที่ไทยมันแบบชัดเจนว่าคนชอบไงเขาจะเดินมาหาเขาจะเดินมาคุยเดินมาบอกอะไรแบบเนี้ยแต่แต่ที่
จริงเหรอ
หรอ
เยอรมันคนเขาเขาไม่ชอบชมกันอะไรเนี้ย
หรอ
แล้วมันดูออก
เราไม่ชอบหรอแบบแรดๆใส่เลย
ก็ชอบไง
ก็ดูง่ายดีเนาะไม่ต้องเดา
ก็ชอบเออ
เวลามีเซ็กเธอชอบดึงหัวไหมดึง
ไม่นะไอไม่ได้เป็นคนแบบรุนแรงที่แบบ
ชอบ
ไอรู้สึกว่าถ้าไอทำอะไรแรงๆไอรู้สึกแบบไอไม่ให้เกียรติผู้หญิง อืม
แต่ถ้าผู้หญิงร้องขอตบหน้าหน่อยดึงผมหน่อย
ตบกูเลยตบกูเลย
เออไอก็ทำได้
อ่
เ
ถ้าเขาต้
า
ออ
องการถ้าเขาต้องการก็ทำได้แหละ
แล้วเขาบอกเอาตีนเหยียบหน้ากูด้วยแล้วก็กูไปด้วย
เออได้
เคยยัง
ไม่เคย <laughs> จะทำได้
เคยเจอชะนีขอร้องให้ทำอะไรแบบประหลาดประหลาดที่สุดปะ
เออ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 
มีแต่คนชอบตูดอะ
ฮะอะไรนะ
ชอบโดนประตูหลังไง
ผู้หญิงอะนะ
ชะนี
ใช่
หรอแล้วโดนของเธอนะ
ใช่
มันเคยเล่าให้กูฟังละ
เออเล่าเล่าดิอะยังไง
เออมันก็มีเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเออเขาชอบประตูหลังแต่ปกติใช้เจลใช้เจลตลอดเพราะมัน เออก็รู้แหละมันต้องลื่นไงมันต้องลื่นไงเออแล้วเขาบอกแบบเออเหมือนแบบมันก็เปียกอยู่แล้วเราเราทำบ่อยเราก็ชินแล้วไม่ต้องใช้เจลก็ได้เขาอยากลองไม่ต้องใช้ใช้เจลก็ได้แล้วเขาก็เราก็ทำแบบไม่ต้องใช้ไม่ได้ใช้แบบเออเข้าไปเลยมันก็
ไม่รู้ อืม
work นะมันทำได้แต่หลังจากนั้น <laughs> วันต่อมาลุกไม่ไหวแบบลุกไม่ไหวอ่ะ แบบนี้เขาเขาวนตัว เขาลุกไม่ได้เขาต้องไปหาหมอแบบ
เออ หรอ
เออข้างในมันพังเลย
เออ
มันแบบอืมเขาเป็นแผลเป็นแผลทั้งตูดเลยที่ไม่ได้อาทิตย์นึงเลย
หรอโอ้ยเดวิด <laughs> อยากเดินไม่ได้ <laughs> แล้วเธอใส่ถุงไซส์อะไรอ่ะ
หืม
เธอใส่ถุงไซส์อะไร
ห้าหก
เสี่ยวโอ้ยคัดลมอีกแล้ว
เสี่ยวว่ะโอ้ย
กูคัดลม
<laughs> แล้วตอนนี้มีแฟนยัง
อ่าแน่นอนยังไม่มี
แล้วเคยมีแฟนเป็นคนไทยปะ
เคย
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เขาเรียนธรรมศาสตร์
ถ้าเขากำลังดูอยู่มีอะไรอยากจะฝากบอกเขา
ไอ้รักเขามากแต่เขาก็เลิกกับไอ้ก็ไม่ได้รักแล้วไอ้ไอ้อยู่เยอรมันนานเกินต้องกลับเยอรมันสองปีเขาก็บอกว่าเออมันไม่ work นะมันมีปัญหาเรื่องแบบเวลามันไม่ตรงกันใช่ไหมกลางวันที่เยอรมันจะเป็นเย็นที่ไทยแล้วเวลาไอ้อยู่ข้างนอกกลางวันเขาก็อยากคุยเพราะเขาของเขาดึกแล้วอะไรเนี้ยได้คุยแล้วไอ้ก็แบบรู้สึกแบบอยู่คนเดียวเหมือนแบบเราเคยรักกันทำไมถึงแบบทำแบบนี้เวลาให้สักนิดอะไรนะอืม
อืม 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 เออ
อกหักครั้งใหญ่เลยปะ
ใช่ใหญ่มากโอ้โหร้องไห้แบบ
ใหญ่มากเลยเหรอ
อืม
หรือหมายถึงอะไร
ไม่ เดวิดแล้วแล้วผู้ชายเข้ามาจีบเยอะปะ
เยอะ เยอะอยู่ เยอะเลยนะ สวยด้วย
หรอ
ถูกใจด้วยนะ
ถูกใจมาก
นะ
เยี่ยมมาก
ๆทางการ
บางครั้ง
มั่งคลัง
เธอเคยมีไหมที่แบบครั้งไหนที่กระเทยมาจีบแต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเป็นกระเทยว่ะ
ไม่เคย
เราดูออกเหรอ
อืมก็มันดูออก
ที่ดูออกไหมเป็นกระเทยแล้วเนี่ย
ดูออกดีดูตั้งแต่วันแรก แค่เห็นรูปก็รู้แล้วกระเทยชัดเจนเลย
เฮียใช่
เธอมีอะไรอยากถามเดวิดไหมฉันไม่กล้าถามนางเว้ย
มีอะไรเธอถามเลย
ปะ
เดวิดแล้วเดวิดเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นเกย์หรือเป็นอะไร
อืม เป็นผู้ชาย
หรอ
เป็นผู้ชาย
อ๋อ
อืม
คือก็สามารถคุยได้หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือก็คือชอบผู้หญิง
อืมก็คุยได้ อืม
แล้วชอบเราปะ
โอ้ย
อี
เธอคนเดียวเลย เธอคนเดียวเลยที่เป็นผู้ชาย
อุ้ยเอ้ย
เธอมีโอกาสแล้วนะ
เราอยากรู้ว่า อุ้ยมึงกูเขิน
อะไร
เขิน
เขาเขินเขาเขินจะถาม
เธอคิดว่าเธอจะอยู่ไทยอีกนานปะ
ก็เรียนอีกสองปี อย่างน้อยอีกสองปี ต่อไปยังไม่รู้
หรอ
อาจจะอยู่ต่อก็ได้ชีวิต
อยู่ที่นี่มันถูกค่าของชีพอะไรเงี้ย
ถูกถูกถูกผู้หญิงก็ถูก
เนอะ
วี
มึงบางทีไม่ต้องจ่ายด้วยซ้ำ
ดอก
เออ ได้ฟรีด้วย
อุ้ยกลิ่นเหม็นอะไรอ่ะเอ้ากูแค่นั่งอ้าขา พี เอส BROTHER นี่ล้างได้ไหมคะ
เธอเห็นไหมบอกแล้วว่าเธอต้องรู้จัก
ไม่ใช่กลิ่นของฉันนะคะ
เธอ
แกหรือเปล่า
เธอคือจะบอกว่าเดวิดเวลาเธอไม่ได้ล้าง
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเขาอมให้ไหม
ไม่ไม่เคยไม่ได้ล้างนะ
เออ
แล้วเคยเช็คไหมว่าตัวเองมีกลิ่นหรือเปล่า
เออก็ถามผู้หญิงไง
ผู้หญิงบอกว่า
ไม่มี
ฝรั่งมีขี้เปียกไหม
Do you know what is ขี้เปียก
ไม่รู้
mean?
ไม่รู้
ขี้เปียก is something อยู่ข้างหลังเห็ดหัวเห็ดอ่ะ
อ๋อ
you มีไหม
ก็ไม่นะ ก็ล้างก่อนไง ก็ล้างทุกวันไง
ต่อต่อไปไม่ต้องล้างเดี๋ยวนี้ทำให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลียให้
โอ้ย จะอ้วก
เธอมันมีฉันเคยเห็นในทวิตเตอร์มันเหี้ยมาก
โอ้ไม่อยากเห็น
เธอประเทศเยอรมันเนี่ยยิ่งมีเยอะ
โอ้
เพราะว่าคนอ่ะ
เธอจริงๆมันมีพวกคนที่ทำคอนเทนต์เนี้ยกินขี้เปียก เยอรมันยิ่งเยอะมากฉันเดือ
แหละ
อ่ะคือต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีขี้เปียกปกติ
อ่ะ
คุณจะอ้วกเลย
เวลา เวลาล้างเธอฉันอยากอมที่สะอาดแต่
เออ
ไม่ได้อยากได้ที่รสชาติช็อกโกแลตหรือได้รสชาติสตรอเบอรี่
อ่าฮะ
เออ
เพราะว่ารสชาติของมันคือรสชาติที่ดีที่สุดในโลกแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เออฉันก็เลยออก product ของตัวเองออกมาเพราะว่าฉันเป็นคนชอบอมคือถ้าอมแล้วแบบได้รสชาติอื่นมันก็ไม่มันไม่เลิศก็เลยออก product ของตัวเองออกมาคือ ที เอส ซี BROTHER ล้างแล้วไม่เสียรสชาติที่สำคัญยังได้บำรุงไปใน
เออ
อ่า
ตัวล้างบวกบำรุงเพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามินและคอลลาเจนนะ
อ่า อ่า
เออ
เดวิดก็จะได้แบบ
เงางามสุขภาพดี
ไอ้นุ่มละมุนลิ้นอ่า
เออ
วันนี้เราให้เดวิดเอาไปล้างไม่มีใครแบบช่วยล้างเราไปล้างให้ได้
ล้างเองจ้า
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะถ้าซื้อหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อสองกล่องราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยอ่า
เออ
ประหยัดไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทสามารถเอาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทไปซื้อถุงยางได้เลย
อ่า
ถ้าเธอจะเสร็จอ่ะเธอชอบพูดว่ายังไง
อืม พูดว่าเยอะเลยนะ จะเสร็จแล้วนะ <laughs>
อ่ะสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายให้เดวิดสารภาพบาป
มันมีเยอะมาก เยอะเลยนะ ไอว่าเรื่องที่ลืมวันเกิดแม่
อุ้ยจริงเหรอ
อันนั้นรู้สึกแย่มากเลย เคยไปเที่ยวกับเพื่อนตอนทำงานที่เยอรมัน ไอทำงานที่เยอรมันมาหนึ่งปีเพื่อเก็บเงินมาที่ไทย ทำงานหนักทุกวันเหนื่อยมาก มันต้องยืนเก้าชั่วโมงทุกวันแบบโหปวดหลังโคตรเหนื่อยเลย อยากพักผ่อนอยากไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ในวันนั้นเป็น วันเกิดของแม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อ
แล้วก็กลับมาบ้านแม่ก็แบบไม่ได้คุยแม่เงียบมากแล้วนี่แบบ ถ้าแม่เป็นอะไรวะเขามีปัญหาอะไรเหรอแล้วไอ้ก็ไปคุย
อืม
แล้วเขาก็แบบ ไม่ลืมอะไรเหรอไอ้แบบฮะลืมอะไรเป็นอะไร ก่อนเกิดแม่ไง แล้วนี่แบบอุ้ย ใจแบบโอ้ อืมแล้วเขาก็แบบเสียใจมากเพราะแบบ
อืม
ดูแบบลูกไม่ได้สนใจแม่อะไรนะ รู้สึกผิดมาก
ถ้าสมมติว่าแม่ดูอยู่พูดอะไรแม่
เอาว่าไป
พูดภาษาไทย
<laughs> แม่ดูอยู่
เออต้องพูดภาษาไทยนะ
ต้องพูดภาษาไทย
ใช่
ฝากบอกแม่ในวันนั้นหน่อย
เออ
จะบอกว่าแม่ว่า
เออ
ลูกรักแม่มากๆ ขอโทษที่ลืม ไม่มีไม่มีทางที่จะเป็นแบบนี้อีก ถูกใจมาก <laughs> ดีใจมากที่มีแม่ที่แบบน่ารักขนาดนี้ที่ดูแลดูแลดีที่รักมากมาตลอดชีวิต
เออ
support ทุกอย่าง
แม่ครับผมโทนี่ต้นนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเป็นลูกสะใภ้เยอรมันได้ไหมครับ